ไปผู้ว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเลยคุณมณเฑียร เจริญผลสวัสดีครับท่านผู้ว่าฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สรยุทธครับครับ
ครับ
คุณเฟิร์นสวัสดีครับ
ตอนนี้เนี่ยเกิดข้อสงสัยท้องถิ่นเทศบาลอบตเขากลัว เรื่องกรณีหลักฐานรับเงินเยียวยาจะต้องเก็บเอกสารเผื่อสตงตรวจสอบเขากลัวไปหมด ก็เลยจะถามจากสตงท่านจะไปตรวจเขาไหม
ครับ คืออย่างนี้ครับตรวจนะตรวจแน่
ครับ
ถ้ามีเหตุร้องเรียนเนาะ คราวนี้อย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้ว่า ตอนนี้มีหน่วยงานคือเราตั้งหลังจากมีเรื่องน้ำท่วมลดลงเนี่ย ผมได้สั่งการให้ สำนักงานที่สงขลา
ครับ
นะครับสำนักงานตั้งทีมงานขึ้นมาเพื่อให้คำปรึกษาหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งตอนนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยหารือกับทีมงานผมไปแล้ว2หน่วย
อืม
คือทางอธิบดีปภ.
อืม
กับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการที่ผมให้ไว้คือในการนี้เป็นเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ
การเยียวยาช่วยเหลือเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เขาบรรเทาความทุกโศกของเขานะความเดือดร้อนของเขา
อืม อืม ครับ
สิ่งที่ผมให้นโยบายไปคือต้องรีบให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเยียวยา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการคือเรื่องของเอกสารที่เป็นกระดาษเอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่รองลงไป
อืม อืม
คือปกติเนี่ยการเบิกจ่ายเงินต้องใช้เอกสารแต่ผมบอกว่าเรื่องนี้ให้รองลงไป
ใช่ครับ อืม
ขอให้มีหลักฐาน
อืม
เช่นสมมุติ ถ้าเขาหาบัตรประชาชนไม่ได้สำเนาทะเบียนบ้านไม่ได้
อืม ครับ
ใช้เลข ID
อืม
ID ประจำตัวประชาชนเพราะยังไงมันต้องจ่ายเงินเข้าบัญชีสมมุติ
อืม
มันเราก็ตรวจได้อยู่แล้วมีหมายเลขแบบบัญชีประชาชนมีเลขบัญชีมันก็ตรวจได้อยู่แล้ว
ครับ อืม
หรือ
อืม
ไม่มีมันเป็นแค่แสดงตัวตนมีภาพถ่ายไว้นะเทศบาลเป็นคนถ่ายก็ได้ไม่ต้องให้เขาถ่ายอะไรมาก็ได้
อืม อืม
เทศบาลถ่ายไว้ว่าได้มอบให้นี้แล้วเงินโอนเงินเข้าบัญชีอยู่แล้ว
อืม
เข้าใจว่าเข้าใจนะว่าโอนเงินเข้าบัญชี
อืม
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานอยู่แล้วสตงสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้อย่างนี้ครับพี่ยุทธครับ
อืมครับ
เรื่องเอกสารเป็นเรื่องสำคัญระดับรอง
อืม
สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ส่วนระเบียบเนี่ยผมแจ้งเวียนระเบียบไปให้ลูกน้องผมทุกคน
อืม
ไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะสงขลาไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่ทั้งสตูลนครศรีธรรมราชที่เดือดร้อนทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ
รับข้อมูลไปหมดแล้วเป็นแนวทางของผมที่ผมทำให้ไปหมดแล้ว
อืม
ให้ยึดเรื่องความเดือดร้อนเป็นหลัก
อืม
เอกสารเป็นรอง
ครับ อืม
แต่การจ่ายเงินมันจำนวนเงินเยอะนะพี่ยุทธนะมันก็ต้องมีอะไรให้เรา
ใช่ครับ มันต้องมีอะไรยึดอ่ะมันเปิดทั้งหมดเลยก็ไม่ได้อ่ะถูกไหม
เชื่อใจได้ว่าคุณไม่ได้ทุจริต ฮะพี่
อืมคือมันต้องมีอะไรบางอย่างที่จะต้องยืนยันเช่นคือต้องไม่เอาผีมาที่ข้อที่หนึ่งเลยถูกไหม ข้อที่สองก็คือ
คือขอให้มีหลักฐานอะไม่ใช่พูดเอกสารนะหลักฐานให้เราเชื่อได้ว่ามีการจ่ายไปจริง
อืม
พิสูจน์ได้แค่นั้นเอง
เออ อืม
แต่ไม่ต้องทำเอกสารต้องคุณต้องเอาทะเบียนบ้านมานะคุณต้องเอาใบแจ้งความมรณบัตรคุณต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนเกิดเขาไม่มีมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
อืมอืม
ผมเรียนพี่อย่างนี้เลย
อืม
แล้วผมฝากพี่สรยุทธเลยว่า
ว่า
ถ้าท้องถิ่นไหนเนี่ยมีปัญหาเรื่องวิธีปฏิบัติ
อืม ครับ
ผมตั้งทีมงานอยู่ที่สตง.ที่สงขลาสามารถเข้าไปพบหารือได้เลย
อืม อืม
ฮะ
อ๋อท่านปรึกษากับปภ.ไปเรียบร้อยแล้วถูกไหม
อธิบดีปภ.โทรมาผมก็เลยให้คุยกับทีมงานผมตั้งทีมงานรองรับเรื่องนี้ไว้ละผมเข้าใจว่าเดี๋ยวหน่วยงานจะมีปัญหาแน่นอนเรื่องเบิกจ่าย
อ่า ครับ
ทีมงานผมก็ให้คำแนะนำปภ.ไปละให้แนะนำโรงพยาบาลไปละ
เพราะฉะนั้น ไอ้ที่บอกว่าต้องเก็บสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านหรือสำเนาอะไรต่างๆให้สตง.ตรวจสอบไม่จำเป็น เอาให้มันมีพอจะยึดได้เป็นต้นว่าข้อมูลในฐานทะเบียนอยู่แล้ว ให้เขามายืนยันตัวตนเซ็นรับรองซะหน่อยว่าได้รับจริงก่อนจะโอนเงินไปประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ได้พี่ ใช่ ใช่ขอให้มีเลขประจำตัวประชาชนนี่พอละพอให้มีการตรวจสอบได้ละเพราะประชาชนเดือดร้อนที่ไปเอาบางทีเอกสารหายราชการ
อืม อืมอืม
อย่างนี้นี่ครับให้สบายใจได้เลย
อืมอืม
และในการตรวจสอบเราก็ไม่ได้ ตรวจสอบแล้วต้องเคร่งครัดเหมือนสถานการณ์ปกติ
อ๋อนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะบอกกับผู้บริหารท้องถิ่นยังไงเชิญเลยฮะเขาจะได้สบายใจจะได้ช่วยประชาชนเนี่ย
คือผมอยากให้มองประชาชนเป็นหลัก
อืม
การช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เขาได้รับความเดือดร้อน
อืม อืม
การช่วยเหลือไม่ใช่การสร้างภาระ
อืม
อย่าสร้างภาระให้กับคนที่ได้รับความเดือดร้อน
อืมอืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย การช่วยเหลืออะไรที่มีขอให้มีหลักฐานอะไรก็ได้ไว้ให้สตง.ตรวจ
อืมอืมอืม
แค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องเป็นเอกสาร
อืม เออ
เพราะฉะนั้นทีมงานตรวจของผมเนี่ยทุกคนรับแนวนี้ไปหมดแล้วถ้าไม่มั่นใจให้เขาเข้าไปหารือสตง.ที่สงขลาได้เลย
อืม
ครับ
ท่านกำชับลูกน้องท่านชัดเจนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่ยิ่งไปบอกเขาเครียดไปใหญ่เฮ้ยอย่างน้อยต้องมีไอ้นั่นนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่อีกเนี่ย
โอ้ ไม่ ผมบอกลูกน้องไปเลยเรื่องเอกสาร เอาไว้ลำดับรอง
อืม อืมอืมอืม
ครับพี่
อ่า
ทีมงานผมจะเป็นแนวนี้หมดครับ
อ่า เข้าใจ เพราะฉะนั้นให้คำยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้เอกสารเป็นตัวตั้งขอให้มีหลักยึดบางประการที่จะทำให้ยืนยันได้ว่ามีตัวตนจริง
ครับ ถูกครับพี่ยุทธนี่เลยครับนี่เรื่องสำคัญคือคุณมีอะไรก็ได้ที่ยืนยันว่าคุณได้จ่ายจริง
อืมอืม
ถ้ามีการร้องเรียนผมพูดอย่างนี้ เพราะส่วนใหญ่เหตุการณ์เนี้ยพอจบแล้วมันจะมีการร้องเรียนทีหลังแค่นั้นเองครับพี่
ก็ ใช่เผื่อมีการร้องเรียนถูกไหมสตง.ก็ต้องตรวจ
ใช่ครับพี่
เพราะฉะนั้นคุณก็มีหลักฐานยืนยันว่าไอ้คนนี้ที่คุณโอนไปเนี่ย เขามีใบอันนึงเขาไม่ต้องเอกสารมาเก็บเลยเพราะในระบบข้อมูลทะเบียนราษฎร์มีอยู่แล้วก็กด
ใช่
อย่างน้อยเอาใบนั้นเขาเซ็นรับรองว่าเขาได้รับเงินจริงอย่างนี้ก็พอได้ถูกไหมกว้างๆแค่นี้
ได้ครับพี่
เออเอออ่ะ เอาเป็นว่าท่านไปกำชับเจ้าหน้าที่ดีเพราะตอนนี้ทำไปทำมาสตงกลายเป็นโดนเหมือนกันนั้นเนี่ยเป็นอุปสรรคไม่ใช่ใช่ไหม
คือ ไม่ใช่ครับเราพยายามทำตัวไม่เป็นอุปสรรคเลยครับเราอยากให้แนะนำ ใครไม่มั่นใจมาหาสตงเราจะแนะนำให้
เอา
ครับพี่
ขอบคุณมากท่านต้องไปประชุมต่อขอบคุณมากท่านผู้ว่าครับ
ครับครับขอบคุณครับพี่ยุทธครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับคุณเฟิร์นครับครับผม
อ้าว ชัดเจนไหม
ตั้งทีมแล้วค่ะ ปรึกษาได้เลย
แต่ปรึกษานี่ก็ต้องระวังแต่กำชับแล้วเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
ไม่ใช่เดี๋ยวไปเพิ่มขั้นตอนอีกนะ
ค่ะ
มีความเป็นสตงนึกออกใช่ไหม เอาทีมงานพูดง่ายทำยาก เอายังไงไม่ ไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจส่งต่อไปที่ประชาชน กับเทศบาลอบต.ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยยังไปถ่ายเอกสารกันอยู่เลยเนี่ย ขณะนี้เกิดความวุ่นวายถึงขนาดต้องมีการ ขนเครื่องถ่ายเอกสารไปบรรเทาทุกข์ มันเจ็บปวดนะเนี่ย ฮะ ขณะนี้มีจังหวัดสมุทรปราการที่แจ้งผมมาว่าพิยุทธส่งเครื่องถ่ายเอกสารไปช่วยกันถ่ายดีกว่า ได้ส่งไปแล้ว ฟังแล้วโคตรเจ็บเลย
ต้องขนกระดาษไปด้วยนะคะ
ทั้งที่ยุคนี้เนี่ยอย่างที่บอก ผมก็ยังไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้นะ จะให้สำเนาทะเบียนบ้านกับสำเนาบัตรประชาชนไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะ ทำไมยังต้องใช้อยู่
เราถ่ายกันบ่อยมากนะคะพี่ยุทธ <chuckles>
ไหน